เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนะคะสอบถามเข้ามาเรื่องของการดูแลปัญหาสิวสำหรับเด็กนะคะเป็นวัยประถมเนี่ยแหละค่ะวัยปห้าปหกอะไรเงี้ยก็เริ่มจะเป็นสิวกันแล้วนะคะเกิดขึ้นจากอะไรคือต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยปัญหาหลักๆเลยคือเขาล้างหน้าไม่สะอาด คือเวลาที่เขาแบบว่าไปเล่นแล้วมีเหงื่อมีสิ่งสกปรกอ่ะบางทีเขาไม่ได้ล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดูแลปัญหาได้จริงคือล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าหรือว่าคือบางทีเขาอาจจะเริ่มมีฮอร์โมนนะคะซึ่งฮอร์โมนเนี่ยมันประมาณสิบเอ็ดเนี่ยก็เริ่มมีฮอร์โมนและฮอร์โมนที่ทำให้ผิวเริ่มมันขึ้นนะคะประกอบกับการดูแลเรื่องความสะอาดไม่ดีก็จะเกิดสิวกันได้นะคะสิวสำหรับเด็กเนี่ยก็จะเป็น ปัญหาที่อาจจะหนึ่งเรื่องพฤติกรรมคือเราควรจะให้เขาใช้ face cleanser ที่ทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยก็คือกลับมาถึงบ้านเนี่ยต้องปรับพฤติกรรมตัวเองนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นตัวรักษาสิวเนี่ยสำหรับผิวที่บอบบางแพ้ง่ายคือเหมือนเขาเพิ่งจะวัยเด็กอะค่ะผิวเขายังไม่มันอะไรมากมายแล้วก็มีความแพ้ง่ายอยู่เนี่ยก็คืออยากจะแนะนำให้ใช้ smooth serum นะคะเพื่อที่จะดูแลไม่ให้ผิวเขาแบบว่าเอ่อไปโดนสารเคมีที่รุนแรงนะคะซึ่งอาจจะทำให้ปัญหาสิวมันรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะก็สามารถใช้ smooth serum คู่กับ Express Cleanser ไปได้นะคะสำหรับแม่ๆคนไหนที่ลูกเริ่มเป็นสิวนะคะก็แนะนำสองตัวนี้ก่อนค่ะ